จังเป็นจัง
อ้าวสวดครับหลังนี่
นั่น
เฮ้ยหลังนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้
อุ้ยโยดเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะวันนี้พาพี่น้องล่องหัวล่องห้องคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ก็มาใส่ตุ่มคือเก่าเนาะพอปะมีเนาะ
แมนครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนลำห้วยอีกแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะมื้อนี้บ่ลืมเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ได้ถุงห่อห้ำอยู่เนาะ
แมนครับ
เมื่อวานนี้บ่ได้ถุงห่อห้ำจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิได้สิหมานบ่สิมีน้ำให้เฮาใส่บ่เนาะมื้อนี้เฮามา เปลี่ยนลำห้วยใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันเลยจ้า
นะครับตุ่มก็เอามาสิบกว่าหลังพุ่นละเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้ะ
จักสิได้ใส่จักหลังครับพี่น้องก็ลุ้นไปนำกันเบิ่งครับ
ไปนี้เลยบ่
เอาเลย ใส่ก็ได้ โอ้โยนเลยเด้อครับ
บ่เป็นหยังดอก เพราะว่ามื้อนี้เฮามีห้ำห้ำเฮามัดเด้พอปะมิ ว่างนี่เฮาสิใส่สามหลังเลยเนาะ
แมนครับ กว่าสิขึ้นไปเทิงๆเป็นหินเต็นก่อนครับพี่น้องจักสิมีน้ำลายปานใดครับ สิใส่ไว้ก่อนเนาะ
ว่า
หลังที่สามครับว่างนี่ ถ้าบ่มีน้ำก็ได้ลุ้นแต่คอนเทนต์ว่างนี่ละเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมก็ได้เวลายามเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้า
มื้อนี้สุดลำห้วยครับพี่น้องบ่มีน้ำเนาะ
แม่น
มาหาน้ำขอนก็ขอนอีหลีครับพี่น้องใส่ตุ่มบ่เบิดเลยครับมื้อนี้
ใส่ตุ่มบ่เบิดจ้ะพี่น้องจ้าเอาก็ไปลุ้นนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้สิสุกสิหมานซ้ำได้เนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานนี้น้ำหลายมื้อนี้หาน้ำบ่มีจ้ะพี่น้อง ไปจ้าไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้า
ไปครับ ลุ้นนำกันเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับว่างน้ำสุดอยู่นี่ครับพี่น้องขึ้นไปอีกก็ไกลครับ ยังบ่มีน้ำเลยครับ ลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง ใส่เป็นหลังสุดท้ายครับพี่น้องแต่ว่าก็สิย่ามเป็นหลังแรกเนาะ
แม่นจ้าเพราะว่าเฮาย่างไกลแฮงเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับมื้อนี้ใกล้แห้งครับพี่น้อง เอาผลใหม่ขึ้นเนาะ
แม่น
แต่ว่าน้ำก็คือสิบ่ขวบดอกเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
เป็นวังดินทรายครับ
เนาะเห็นรอยอยู่
ลอยในตุ่มอยู่บ่ล่ะแม่ป้าหมี
<laughs> เอาเอาไอ้แปดขา นั่นนั่นลอยอยู่ลอยอยู่
อ๋อ
อ้าว
อ้าว ถืออยู่ครับพี่น้อง
ถือกอยู่จ้าอุ้ยไอ้แปดขาโตงามแห้งพี่น้องจ้า
โอ้ เอางับขึ้นมาเลยก็ได้ไหมป้ามิ
ใส่ตุ่มบ่เบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
ใส่ละปลาเฮา
เอา นี่จ้าหลังแรกจ้าพี่น้องจ้า เอาไว้บ่หึงจ้าพอประมีเนาะ
แมนครับ
เพราะว่ายามไปยามหลังสุดท้ายไปหาหลังใส่ที่แรกเนาะ
เอา แมนครับ
แต่สิย่างกลับกะไกลแห้งจ้ะพี่น้อง เอ้ยนี่ หลังแรกแหกมานจ้า นี่ ไอแปดขาเฮา เป็นปลา ซิ่วเนาะพอปลาหมีเนาะ
แมนครับเป็นปลาขมนเนาะ
จ้าตัวงามๆจ้ะพี่น้อง ไอแปดขากับตัวใหญ่เติบจ้ะ
อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง สภาพลำห้วยเนาะครับ น้ำสิบหลายครับ
มาหนึ่งใส่สองหลังบ่พอปะมี
แมน อีกหลังหนึ่งครับ เป็นจะได้เนาะ
แปดขา
แต่ขายอีกแล้วบ่
ไอแปดขาพี่น้อง ไอแปดขาเห็นแหละตัวหนึ่ง
แนมบ่เห็นเด้อครับน้ำมืดแน่ครับ
แม่ปะมีเห็นอยู่ ไอแปดขาเห็นแหละตัวหนึ่ง เอ้า
เอา
ติงติงติง
แบบใดติ่งบ่
ติงอยู่ นั่น
อ๋อ
ไอแปดขาจ้ะพี่น้อง ไอแปดขากับปลาเนาะ
ปลากระถือเนาะ
จ้า หลังนี่เป็นปลาซิวเขาเด้พอปลาหมี่บานนี้
แม่นบ่
จ้า
สองหลังสองตัวเนาะ
แมน วางเดียวใส่สองหลังเลยจ้ะพี่น้อง หาหมองจุ่มยากแห้งมื้อนี้
วันว่าน้ำลายเนาะ
แมนให้จังได้ก็บ่ถือบ่เฮานี่ อ้าวมื้อนี้คือแน่เลยเนาะพอปลาหมี่เนาะ
แม่นครับลุ้นน้ำกันอีกครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่มีมีแต่หวกเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้า
เบิ่งนะครับพี่น้อง
ถือหัวบ่ บ่
ถือหวก
ลอยออกจากตุ่มเบิดบ่ เอ้า สอง
สองบ่
แม่น โอ้หัวอยู่เดี๋ยวไปแกงหย่อนได้นี่
เอาจับเอาแต่ปูหวกปล่อยลงไว้คือเก่านั่นละ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
จับใส่ถุงเลยเนาะปูเนาะ
จ้า นั่ง นิดนิด หัวอีหยังละพอปลาหมีตัวใสๆนี่
จังหวะทีละ
หัวนี่ก็ปล่อยลงเนาะ
ปล่อยลงคือเก่านั่นละ
เดี๋ยวงับก่อนเดี๋ยวจะสิปล่อยลงนะ อุ้ย ซุปได้ซุปเลยบ่พอปะมีนี่
ซุปได้ซุปเลยครับ
โอ้ย
เป็นจะได้ล่ะ
ก็ได้แต่ซุป
ฮะได้แต่ซุปเนาะหลังนี้เนาะ
แม่นบ่มีหยัง
มาหาหมองน้ำขอนเนาะ
แม่นจ้า
เป็นจะได้เนาะหมองน้ำขอนมื้อนี้ครับพี่น้อง
อู้ทานางยามพี่น้อง
ครับผมสภาพลำห้วยก็สิประมาณนี้แหล้วครับ มาหาน้ำขอนครับมื้อนี้
เอ้ย ขอนแต่น้ำ
มีแต่น้ำบ่
แม่น
อ้าวถือว่ามาเอาบรรยากาศห้วยห้องครับพี่น้องหลังนี้
กระลุนน้ำกันอีกเนาะพ่อปะมีเนาะ
แม่นครับ แม่ปะมีซองแหละครับ
เป็นจังไดบ้างนี่
ป้ายังอ่ะ
ไอ้กะ ไอ้กั้งหน่อยสอง
เอาหกเทเลย
อ่ะหลังนี่เห็นแล้วพ่อปะมี
เห็นยังล่ะ
อุ้ยไอ้แปดขา
แปดขาบ่
อุ้ยตัวงามแห้งมามามาให้พี่น้องเบิ่งทางพี่จะไปลงน้ำมาทางพี่นี่จ้า
เขา เขาทางเดียวกันกับแม่ป้ามีครับพี่น้อง ได้ละ
นี่ดิ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่แม่นแม่นแม่น
เห็นเห็นแต่สองเนาะ
แม่นจ้ะ
สามสี่ใส่ละ
ยกขึ้นเบิ่งพุ่นละสามหรือสี่ <laughs> ฮะ ว่างแนวนี้เนาะ
แม่นครับ
เอาดูน้ำกันจ้า ปื้ย อุ้ยพี่น้อง
แบบใด อู้ย
ปาด
จักโตป่ะนี่
ฮะ
หาบ่
จังเป็นจัง ไอเป็ดขาล้วนๆเลยจ้า เฮ้ยมีแต่ตัวงามๆจ้ะ
เป็นอยู่น้ำกันเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับพี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะ
เฮ้ยพอปะหมี่เอ้ย เดี๋ยวเป็นต้มจ้ะพี่น้องจ้าหลังนี่ อ้า
เทใส่กระติกก่อนบ่
บ่บ่เท่ดอก
สิคุบเอาได้บ่ล่ะ
เออเออ ได้คุบเอา แค่ใส่กระติกก่อนเนาะ
เทใส่กระติกก่อนก็ดีกันแต่จับง่าย
เพราะว่า จับไง
แต่นั้นมันก็ไตไป
เอ้ยหลังนี่
ทำเลที่ใส่ครับเป็นหินเต็นก่อนขึ้นไปครับพี่น้อง
แม่ มึงเนี่ยจ้าขนาดยิบออกเลยตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวใส่ปลาก่อนจะเก็บใส่ถุงเนาะพอปอมีเนาะ
แม่นครับ พื้นที่ก็สิแคบลงก็สิจับง่ายครับพี่น้อง
แม่นจ้า
ปถึกตุ่มลังเก่าเนาะ
เดี๋ยวละจังบ่ขาด
คันลังไม่ สิปากกวางครับที่เอาออกง่าย
แม่นจ้ะ ฮะ เอ้ย อุ้ย คือกัดเจ็บแท้พ่อปะมี่
เอาออกได้บ่ล่ะแหกเลยบ่
อุ้ยบ่แหกดอก
คอยเอานั่นละเนาะ
แม่น แม่ปะมี่ว่าพื้อออกจับเอานั่นดีกว่าเด้พ่อปะมี่เพราะว่า ตุ่มเก่าเพิ่นนั่น
เอาแล้วแต่
<laughs> หนีบแม่ปะมี่สองเทื่อเลย จับเอาเนาะ อุ้ย เราจะกินปลา อุ้ยพี่น้องจ้าหนีบเจ็บแห้งจ้ะ อุ้ยสองตัวนี่ มันไม่สิได้เปลี่ยนกันจับเลยบอกพ่อปะมี่ อุ้ย เออเออ
กันตุ่มไม้สิเทง่ายอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ว่าไงพี่น้อง
อ่า ไปเลย
อีกตัวนึง โอ้ย แฝดกันบ่นี่ มาเบิ่งพ่อปะหมีตัวนี้ นี่จ้ะ โอ้ยเป็นแต่เหนือใหญ่เหนือลายแฮะ
ผู้นี้เนาะ
ปูบ่ปู
โมโหเลยล่ะ ตัวมีแต่ว่าแม่นี่บ่มีบ่ผู้
มึงเนี่ยจ้ะ
อ้าวลุ้นกันต่อหลังนาเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้า
ครับผมสภาพลำห้วยที่ขึ้นไปใส่มาเนาะครับพี่น้อง ก็น้ำบ่มีครับน้ำขาดบางแห่งว่าสิมาหาน้ำคอนคอนคอนอีหลีเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
เอามาลุ้นกันเบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง สิเป็นจังไดเนาะ
จ้า
อ่ะย้อนแสงจังหน่อยบ่
มาทางไม้ที่ละ
เอาพอได้อยู่ดอก
เออเห็นเลย
เห็นเลยบ่
เห็นเลย
ไปละ
นั่นเด้
อู้เดี๋ยวให้พี่น้องมาก่อนนะ นี่ครับพี่น้อง อยู่ในตุ่มเรียบร้อยเนาะสำนี้เนาะ
<laughs> นอกตุ่มก็มีเนาะ
นอกตุ่มก็ยังมีเด้อครับ
บ่ได้เข้าเบิ่งสู่โตเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ผมครับยังอีกหลายอยู่ครับ ยังอยู่รอบนอกก็หลายเนาะแม่ปะมีเนาะ
แม่นจ้า โอ้ยบ่ได้เข้าเบิดโตเนาะ
เขาย่ามครับบัดนี้ มองหันตากล้องเขาเนาะ บัดนี้ คนย่ามเขาครับพี่น้อง
อ่ะไอ้แปดขา
มีอยู่บ่
อ้าวติ้งติ้งติ้ง
เป็นจะได ติ้งติ้งซ้ำใดอุ้้ย
เอ ย ไอ้แปดขาสาม
ถือว่าคักอยู่ครับ
โดดเนาะ
ถือว่าโยดครับลัง
มีครบใส่พ่อปะมิ เห็นลอยลอยว่ามันสิเขาเบิดสุโตเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นะอันนี้เทง่ายเด้อบัดนี้ นะ
ตุ่มไม้เนาะ
ตุ่มไม้ โอ้ยตัวใหญ่ก็มีอยู่ นะ
นานกันตุ่มไม้ครับพี่น้อง
กุ้งก็มีเอ้า
ใส่ละกุ
นี่เด้นี่ ปูเขาก็จับออกเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย โอ้ย
เป็นจะได้
โอ้ย
เปลี่ยนมือจับอยู่บ่
หนังเลิกเลย โอ้ก็ว่าเจ้าของ
ว่าเจ้าของคัก
อยู่นั่นละ อืม กำใหญ่หนีบเจ็บอีหลีตัวนี้ เอ้ย โอ้ไปยังสู้สู้
ไป อยู่ใส่อีก
นั่นมา
ไกลๆกันนี่บ่
แม่นจ้า อันนี้ล้างเอาใส่เนาะ
แม่นครับ
เปิดก่อน อีกหลังจ้า
เป็นจะได้
โอ้ยเห็นเลยเห็นเลย
เห็นเลยบ่เอา
เห็นเลยโอ้ยติงนะมือจ้ะพี่น้อง เอ้ากุ้งอยู่หลังตุ่มก็มีบานเลย
อ้าวสวดครับหลังนี่
นั่น สวัสดีจ้า ปลาล้วนๆพ่อปะมิ
ทางในหลังนี้เนาะ
แม่นจ้า
ปลาตัวงามๆครับพี่น้อง มีทั้งปลาซิวขาวทั้งปลาขาวเนาะ
แม่น น้ำคอดเนาะน้ำคอด
มาหาวังนำขอนขอนอีหลีครับพี่น้อง เฮ้ยหลังนี้เนาะ
จ้ะ
ปุ่นครับอีกหลังหนึ่งครับวังนี้ใส่สามหลังเลยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
ขึ้นไปถึงยานบ่มีน้ำครับ บ่มีอีหลีครับพี่น้อง
จังอยู่พ่อพ่อมีจังอยู่
แน่
อุ้ย ไอแปดขา
เห็นเลยแม่นบ่
เห็น
เอา
ตีง
ลุ้นเบิ่งครับตีงขึ้นมา
นั่น
เอา
สวดพี่น้องสวดเอา
โอ้
อุ้
โยดเนาะหลังนี้เนาะ
ย สามหลังเนาะพอประมีเนาะ
แม่นครับ
ทำงานทั้งสามหลังเลยจ้ะ
เอาถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปแน่ โอเค เอาเบิ่ง โอ้ระวังระวังระวัง
หางบลงน้ำซะเนาะ
โดนนำให้พี่น้องเบิ่งดิ โอ้ย้อนแสงเขาถือแสง เขาทางไหมเขาทางไหม
อุ้ยโยดเนาะ
แมนครับ
สามหลังนี่ทำงานทั้งสามเลยจ้ะพี่น้อง
อ่ะให้เบิ่งไกลๆก่อนเนี่ย
ไอแปดขาก็มีหลังนี่
เอาเทเลยเนาะ
จ้า
ถือว่าถือหลายครับหลังนี้เนาะ
แมน
สามหลังนี้ก็ ชิด เขาบ่สุหลังเนาะแม่ป้าหมี
แมนจ้ะมึงเนี่ยจ้ะพี่น้อง
ตุ่มใหม่ กระปูก็สิออกง่ายครับ
งามๆเลยจ้า
นี่อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องเป็น บวกน้ำค่ำนะครับน้ำสนิม แต่ว่า เฮาใส่อยู่ถ่ายว่างครับใส่อยู่น้ำสีใสเติบครับน้ำแม่ป้าหมีครับเขาไปรุ่นบ้างครับสิมีหลายปานใดครับ มีบ่ล่ะผู้อยู่ก่อนนั่น
นี่ เสาเลยเด้นี่เสาเลยเด้นี่
มีอยู่เลย มีอยู่เลยครับแม่ป้าหมี
นี่ตัวเห็นรอยอยู่เนาะ
อ้าวลุ้นบ้างครับ
วันนี้น้ำหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
มาหาน้ำขอนครับ
น่า
อ้าว
ได้เอแปดขา
เอาหุบเลยแม่ป้าหมี ก็ถือว่าถืออยู่เนาะ
จ้า บางหน่อยบางตัวหน่อยบางตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
คันห้องบ่ใส่น้ำก็บกถิ่มซื่อๆเด้นี่
บกครับน้ำนี้บกขวบครับวังนะ จะได้มีมองใส่หน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมก็ลุ้นกันมือต่อมือครับพี่น้องว่าสิเฮาสิไปใส่เนาะ
แม่นจ้ะ
ลำห้วยสิแห้งหรือลำห้วยสิน้ำสิหลายครับ ครับผมก็สิ้นสุดการเดินทางการหาอยู่หากินของเฮาเนาะครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่าโศกหมานอยู่ครับ ไปเบิ่งผลงานอีกเทื่อนึงกับแม่ป้าหมีครับผมนั่งถ่ายอยู่ ถึงหินเต็นก่อนครับ ครับผมมาสรุปผลงานของเฮาครับมื้อนี้
มื้อนี้ไปน้ำขอดจ้ะพี่น้องขอดอีหลีจ้ะพี่น้อง
ได้ใส่บ่กี่หลังเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าเฮาก็ไปแบบ หาวังน้ำขอดเนาะพ่อปามีมื้อนี้เนาะ
ครับผมกระซุมหาน้ำแน่ครับว่าเพิ่นบกหรือยังครับ
แม่นจ้ะ ผลงานมื้อนี้ก็สิเป็นปูเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ปูกับปลาจ้ะพี่น้องจ้า
เอาเบิ่งผลงานครับเอาผลงานของเฮาครับ ก็สิเป็นป้าตามที่พี่น้องเห็นแล้วเนาะ
แม่นจ้า
เกือบครึ่งกระติกอยู่ครับพี่น้อง
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าใส่ตุ่มบ่หลายหลังจ้ะในติ๊กนี่สิเป็นปลาเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ปลาล้วนๆเด้อจ้ะพี่น้อง ในถุงนี่เป็นกระปูตามจ้ะพี่น้อง ไอ้แปดขาเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับเป็นปูใหญ่เนาะ
<laughs> แม่นจ้า
ครับผม
มีหลังหนึ่งถือขาโตเลยจ้ะพี่น้องจ้ามีแต่โตใหญ่ๆจ้ะ
ถือว่า
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผมก็ตามที่ใส่หน่อยหลังแล้วครับพี่น้องก็
แม่นจ้ะ หาวังน้ำบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ ก็รอลุ้นรอติดตามนำกันใหม่จ้ะพี่น้องจ้าว่าพ่อปามีกับแม่ปามีสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะ
แม่นครับ
หลักๆช่วงนี้ก็สิเป็นไส้ตุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ก็หมานเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับผม
ที่ว่าหมานก็คือว่าไส้ตุ่มหน่อยหลังจ้ะพี่น้อง จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันนี่เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับพูนครับขึ้นไปใส่ถึงๆครับ บ่มีครับมื้อนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง